สวัสดีครับ D Duck DIY นะครับ วันนี้เรามาสอนการใช้ Sonoff Switch Wi-Fi นะครับ อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีตัวสวิตช์ Wi-Fi 1 ตัวนะครับ ที่มาแล้วก็เป็น manual นะครับ แล้วก็มีฝาปิดนะครับตรงฝาปิดเพื่อจะเก็บซ่อนปลั๊กไฟนะครับ สายไฟนะครับ มีฝั่งเข้านะครับ แล้วก็มีฝั่งออกก็คือไฟ 220 เข้า แล้วก็ไฟ 220 ออกนะครับ อันนี้เป็นสายปลั๊ก AC นะครับ ผมตัดมาจากปรินเตอร์นะครับเนี่ยปลอกสายไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเข้าฝั่ง Input นะครับ เดี๋ยวเรามาใส่กันเลยนะครับ ก็ไฟ AC อะครับไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีบวกไม่มีลบนะครับ สามารถใส่ฝั่งไหนก็ได้นะครับ แล้วก็เอาออกใช้งานฝั่งไหนก็ได้นะครับ แต่ถ้าจะให้แบบตามสเปคที่เขาเขียนไว้คือ line neutral อะไรเงี้ยก็ต้องเอาไขควงมาวัดนะครับ ฝั่งไหนที่ขึ้นไฟสีแดงก็คือสายลายนะครับ ฝั่งไหนที่วัดแล้วไม่มีไฟขึ้นนะครับ ก็เป็น neutral นะครับ ตอนนี้เราก็ทำการขันเรียบร้อยนะครับผม ขันแล้วก็ยึดสกรูให้แน่นนะครับ จากนั้นก็ลองดึง test ดูนะครับ ว่ามันติดไหมขามันช็อตกันไหมนะครับ ลองดูให้ละเอียดเรียบร้อยเพราะว่าไฟ AC 220 โวลต์ค่อนข้างจะอันตราย ปิดฝาให้สนิทเรียบร้อยนะครับ ฝาตัวนี้อาจจะปิดไม่สนิทเพราะว่ามันต้องยึดล็อกเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองทำการวัดไฟนะครับ ผมก็ใช้มิเตอร์ตัวสีแดงๆนี่แหละครับเนี่ยเป็นมิเตอร์ดิจิตอลนะครับ วัดโวลต์นะครับผม ตัวนี้นะครับ วัดโวลต์วัดโวลต์ AC โวลต์ DC วัดค่ากระแสวัดอะไรได้หมดนะครับ ใช้ดี ตอนนี้เราเสียบปลั๊กก่อน เสียบปลั๊กเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราจะลองมาวัดโวลต์กันดูนะครับผม ตอนนี้เราตั้งมิเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไฟเข้านะครับ ไฟเข้ามาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไฟติดที่ Wi-Fi เนาะ ไฟเข้ามาแล้ว แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ต่อ Wi-Fi นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถสั่งงานผ่านมือถือก็ได้นะครับ หรือว่าจะกดปิดเปิดแบบ manual ก็ได้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำการวัดไฟขาเข้าก่อนนะครับ เป็นไฟ Input เรียกว่า Input ละกันนะครับ เป็นสาย Input ไฟ AC เข้านะครับ ตอนนี้เราเลือก range เลือก range AC แล้วนะครับผม AC ครับ ถ้ามีการเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆก็เขาเรียกว่ามีความเคลื่อนไหวเรื่องของความถี่เมื่อไหร่ก็จะมีแรงดันขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ ตอนนี้เราปิดสวิตช์อยู่นะครับ แล้วลองวัดไฟ AC ดูนะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมขยับมิเตอร์ให้นะครับ ปิดสวิตช์นะครับ ตอนนี้ปิดแบบ manual นะครับ ยังไม่เปิดไฟมานะครับ ไม่มีไฟมานะครับ เป็น 5 โวลต์ AC ก็คืออาจจะเกิดจากความถี่ที่มันสั่นสะเทือนของสายสัญญาณ เพราะว่าสายมิเตอร์นะครับทำมาจากสายทองแดงนะครับ มีเรื่องของความถี่เล็กๆน้อยๆซึ่งตัวนี้สรุปแล้วก็คือตัวนี้ยังไม่มีไฟออกมานะครับ เดี๋ยวเราจะย้ายมาวัดฝั่งขา Input นะครับ ลองดู Input นะครับ ไฟจะมา 220 กว่าเลยนะครับ ไฟจะเข้ามา 229 โวลต์เลยนะครับ ตัวนี้ไฟที่บ้านผมนะครับ สัญญาณเต็มมาก แรงแรงดีเหลือเกิน เพราะว่าอยู่หม้อแปลงอยู่หน้าบ้านเลยนะครับ 229 โวลต์ เดี๋ยวเราลองมาวัดฝั่งขาออกมั่งนะครับ ตอนนี้มีมา 6 โวลต์ 5 โวลต์น้อยๆนะครับ ซึ่งอาจจะไม่มีไฟมาหรอกอย่างที่แจ้งมานะครับ เพราะว่าสายมันทำจากทองแดงมันจะมีการสั่นไหวได้ แล้วก็และดิจิตอลนะครับ มันไม่เหมือนเข็ม พอกดสวิตช์แดงๆนะครับ เห็นไหมครับ สวิตช์แดงปุ๊บ ไฟมานะครับ นี่คือการกดเปิดแบบ manual นะครับ 229 เท่ากับฝั่งขาเข้าเมื่อกี้นะครับ กดปิดปุ๊บไฟ drop ลงไปนะครับ ไม่มีไฟมาแล้วนะครับ ตามเข็มมิเตอร์เลย กดอีกทีมา ตัวนี้เขาเรียกว่าแบบปิดเปิดแบบ manual นะครับ ในกรณีที่เราไม่ได้ต่อ Wi-Fi หรืออะไรก็ อยากจะสมมติไปควบคุมไฟ ควบคุมปั๊มน้ำหรือควบคุมอะไรก็ปิดเปิดแบบนี้เอาก็ได้นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นหลักการพื้นฐานของสวิตช์ทั่วไปเลยนะครับ เราก็มาปิดมาเปิดมาปิดมาเปิดแบบนี้ได้สบายนะครับ <laughs> ผมเองส่วนใหญ่ผมจะต่อใช้ Wi-Fi นะครับ แล้วก็สามารถตั้งเวลาปิดเปิดได้ เดี๋ยวเราจะมาลองต่อสายนะครับ ต่อสาย output เป็นสายปลั๊กนะครับ ขอเตือนน้องๆหนูๆทุกท่านนะครับ การทำงานกับไฟ AC 220 โวลต์นะครับ ค่อนข้างจะมีความอันตรายนะครับ ควรจะระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง หรือว่าถ้าเป็นเด็กนักเรียนหรือเด็กน้อย ควรจะมีผู้ปกครองคอยดูแล แล้วก็ให้ความรู้หรือว่าคอยดูเพื่อให้ความปลอดภัยแก่ลูกหลานนะครับผม ตอนนี้ผมถอดปลั๊กออกอยู่นะครับ แล้วผมจะขันสาย output นะครับ ก็คือถ้าเราขันเสร็จปุ๊บ เราเปิดสวิตช์ปุ๊บ ไฟก็จะมาที่ปลั๊กนะครับ ตัวนั้นนะครับ ปลั๊กเก่าๆในของผมนะครับ 229 โวลต์นะครับ เดี๋ยวลองขันดู ขันให้สนิทนะครับ ดึงทดสอบให้ดี อย่าให้บริเวณตรงขั้วที่เราขันนะครับ มีสายมาพาดมาพิงกันหรือมาแตะกัน ลองดึง test ให้ทั้งสองฝั่งให้เรียบร้อยนะครับ จริงๆ เวลาใช้งานจริงๆ เขาต้องปิดนะครับ เนี่ยครับ ปิดลงอย่างนี้นะครับ ปิดลงแล้วก็ขันน็อตนะครับ น็อตเขาจะมีอยู่ในซองนะครับ ซองพลาสติกใสนะครับ แต่ตอนนี้เราก็จะทดลองให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็ลองดูว่ามันใช้งานได้จริงไหม เรามาทำเป็นสวะ เอ้ย โทษ <laughs> เรามาทำเป็นสวิตช์นะครับ สวิตช์ว่าจะสามารถควบคุมอะไรได้ไหม หรือว่าปิดเปิดอะไรได้ไหมนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะทำการเสียบปลั๊กนะครับ ผมจะเสียบปลั๊กแล้วก็จะทดสอบให้เพื่อนๆดูนะครับ ตอนนี้โต๊ะผมรกนิดนึง เดี๋ยวผมขอขยับขยาย สายนิดนึงก่อนนะครับ ตอนนี้เราเสียบปลั๊กแล้วนะครับไฟกระพริบแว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 บนะครับ เห็นอยู่เนาะ สีออก สีออกบลูๆหน่อย สีออกม่วงๆหน่อยนะ ฟ้าน้ำเงินน้ำเงินหน่อยครับ ม่วงๆหน่อย ไม่ค่อนข้างจะม่วงออกสีเนี่ย ผมก็เรียกไม่ถูกแล้วสีอะไร ผมปิดไว้เพื่ออันตราย เพื่อป้องกันอันตรายนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง วัดไฟนะครับ เวลาเราเปิดสวิตช์แบบแมนนวลนะครับ ว่าไฟจะมาที่ปลั๊กไหมนะครับ แล้วก็จะลองทดสอบกับ เครื่องใช้ไฟฟ้าสักอย่างหนึ่งนะครับ เล็กๆน้อยๆ ตอนนี้มีไฟมาอยู่ เดี๋ยวนะ น่าจะไม่ใช่เล้ง เดี๋ยวผมเปิดปุ๊บ เดี๋ยวมันเป็นออโต้นะครับ มันมาแล้วครับ 229 โวลต์นะครับ เห็นไหมฮะ 230 โวลต์ สวิตช์ไฟ ตอนนี้ไฟมาที่ 230 โวลต์นะครับ ไฟมาเต็มอิ่ม powerful มากนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดเปิดให้ดู แท็บนะครับ ดับไปแล้ว กดมานะครับ กดปิด กดเปิด อันนี้ เป็นสวิตช์แบบแมนนวลนะครับ เราสามารถตั้งกดปิดกดเปิดเองได้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาทดลองกับ อุปกรณ์ เอาอะไรดี เอาเครื่องไดร์เป่าผมแล้วกัน ซึ่งผมได้เตรียมไว้ละ เป็นไดร์เป่าผมนะครับ เสียบเข้าไป ตอนนี้ก็เปิดสวิตช์รอเลยครับ ปึ๊บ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  ยังไม่ติดนะครับ เพราะว่าไม่ได้ปล่อยไฟมา ปรับเขาให้ มาแล้วครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ตามปกตินะครับ เพื่อนๆ จะสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับ อย่างตัวผมเองบ้านผมเองผมก็ใช้กับหลอดไฟ ตู้แช่ ไฟที่ตั้งเป็น timer ที่เราจะตั้งปิดตอนกลางคืน เอ้ย เปิดตอนกลางคืน แล้วก็ปิดตอนรุ่งเช้าอะไรเงี้ย นี่ก็ปิดเปิด ปิดเปิดก็คือสามารถใช้งานได้ปกติในรูปแบบของแมนนวลนะครับ ส่วนในรูปแบบของ Wi-Fi เดี๋ยวผมจะมาสอนอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอนิดนึง รอทดสอบระบบตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ว่า อุปกรณ์ Sonoff ที่เราสั่งซื้อมานะครับ จาก Shopee นะครับ ว่าใช้งานได้ดีไหม นะครับผม แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ เอาไว้ให้ เอาไปใช้งานศึกษาดูกันนะครับ ว่ามันมีประโยชน์จริงๆนะครับ เอาโดยเฉพาะเพื่อนๆทุกคนนะครับ เอาไปตั้งปิดตั้งเปิด ใครมีไฟข้างบ้านที่ต้องคอยมาปิดเปิดทุกวันนะ ตัวนี้ก็ใช้ได้ดีนะครับ หรือว่าตั้งปิดเปิด เอาไว้รดสวนรดต้นไม้นะครับ ตัวนี้เอาพุตมันอยู่ที่ 10 แอมป์นะครับ ก็ถือว่ารองรับไฟค่อนข้างสูงนะครับ 10 แอมป์ 10 แอมป์ก็เท่ากับเท่าไหร่ 2,200 วัตต์ เดี๋ยวเราจะมาตั้งค่า Wi-Fi กันนะครับ เพื่อจะใช้มือถือเข้ามาควบคุมนะครับ ก่อนอื่นต้องแจ้งก่อนเลยนะครับว่ามือถือหรืออุปกรณ์ที่ใช้ควบคุมต้อง Connect Wi-Fi อยู่ที่ 2.4 GHz นะครับ รองรับ Output อยู่ที่ 10 แอมป์นะครับ 2.4 เท่านั้นนะครับ ไปใช้เป็น 5.8 เนี่ย เจ้านี้จะไม่เจอเลยนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนการ setup แล้วนะครับผม อันดับแรกเราต้องเปิดแอป ewelink ขึ้นมาก่อนนะครับ เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผม แล้วก็ search หาปุ่มบวกมุมขวาด้านบนนะครับ กดเข้าไปเลยครับ จิ้มเปิดเข้าไปได้เลยนะครับ เป็นเพิ่มอุปกรณ์นะครับผม ทีเนี้ยมันจะถามหา Wi-Fi เรา เราก็เขียน Wi-Fi เข้าไป แล้วกดสแกนได้เลยครับ พอมาถึงจุดนี้นะครับ เราก็มาที่ Sonoff เราครับนะครับ มาที่ Sonoff เรา กด 1 ทีนะครับ กดทีที่ 2 กดค้างไว้นะครับ ทีนี้เขาจะกระพริบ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 ตามหา Wi-Fi แล้วนะครับ ทีนี้เขาก็จะ search หา Wi-Fi จับคู่ Wi-Fi กัน รอสักพักหนึ่งนะครับ ประมาณนาทีหนึ่งนะครับ ประมาณ 1 นาทีนะครับ ย้ำนะครับ ต้องเป็น 2.4 นะครับผม ตอนนี้กำลังหมุนหาสัญญาณอยู่นะครับ จับคู่กันอยู่นะครับผม พอเขาจับได้ปุ๊บเขาก็จะเด้งมาที่แอปในมือถือหรือแท็บเล็ตหรืออุปกรณ์นะครับ ขึ้นมาแล้วครับ เจอแล้วครับ ทีนี้เราก็กดถัดไปนะครับผม สแกนง่ายครับ เจอง่ายนะครับ กดถัดไป เราอยากจะมาตั้งชื่ออะไร เราก็มาตั้งชื่อนะครับ จะได้จำง่าย เดี๋ยวผมขอตั้งชื่อเป็นอะไรดีอะ หลอดไฟดีไหม ไฟนะครับ หน้าร้าน หน้าบ้าน ไฟหน้าบ้านดีกว่านะครับ กดเสร็จสิ้นนะครับผม แค่นี้เองนะครับ กดเสร็จสิ้น เราก็เชื่อมต่อเขาได้นะครับ ไฟหน้าบ้านก็จะขึ้นมา ลองนะครับ กดปิด กดเปิดผ่านแอปได้แล้วนะครับ
มากแต่มัน
ปั๊บ
เข็มหนึ่งอะวันนี้อะวันที่ 30รอดแล้ว
ปั๊บ ปั๊บ แหม ใช้งานง่ายนะครับ มีเฟิร์มแวร์ให้อัปเดตใหม่ๆด้วยนะครับ
ซื้ออย่างเดียว
เห็นไหมครับ เฟิร์มแวร์อัปเดตได้นะครับ ลองปิด ลองเปิดเล่นดูได้นะครับ ตัวนี้นะครับมันสามารถตั้งค่าตั้งเวลาได้นะครับ ตั้งเวลาปิด ตั้งเวลาเปิด ในช่วง loop time ไหนสามารถตั้งได้ทั้งหมดเลยนะครับ อยู่ที่เราออกแบบนะครับ มาก็คือมาที่เพิ่มนะครับ ผมอยากจะตั้ง ยังไงดีอะ เปิดตอนเย็น เปิดตอนเย็นเนี่ยหน่อยเนาะ ปิดตอนรุ่งสาง ปิดตอนตีห้าอะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวเรามาตั้งค่ากันนะครับ เดี๋ยวลองหาก่อน อันนี้ตอนเย็นนะครับ 1 ทุ่มเนาะ 1 ทุ่ม เราตั้งค่าเป็นเปิดนะครับ กดบันทึกนะครับ กดบันทึก นี่ไหมอันนี้คือเปิด1 ทุ่มนะครับ เราปิดดีกว่าเราปิดตอนไหนดีตี 5ปิดนะครับ เรากดบันทึก ปั๊บเขาให้นะครับ ตี 5:30เลยเราเลือกปิดเปิดทุกวันเลยนะครับ กดบันทึกนะครับ แล้วก็กดบันทึกอีกทีนะครับ เห็นไหมครับว่าเขาจะปิดตอนตี 5:30เปิดตอน1 ทุ่มทุกวันนะครับ แค่นี้เองเสร็จสิ้นแล้วนะครับ อันนี้แบบปิดเปิดแบบแมนนวลเลยนะครับ ไม่ต้องรอตั้งเวลานะครับ สามารถปิดเปิดผ่านแอปได้ จะอยู่มุมไหนของโลกนะครับ สั่งปิดเปิดไฟที่บ้านได้นะครับ เพราะว่าเรามีอินเทอร์เน็ต ย้ำนะครับ ต้องมีอินเทอร์เน็ต แล้วก็ต้องเชื่อม 2.4 กิกะเฮิรตซ์เท่านั้นนะครับ ถึงจะสามารถใช้งานได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ค่อนข้างจะคุ้มค่านะครับ100 กว่าบาทนะครับ ใช้งานได้ดีเลยนะครับผม ฝากกดติดตาม กดไลค์นะครับ กดแชร์ให้กับช่องด้วยนะครับ D Duck DIY นะครับ สวัสดีครับ